สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับไอในช่องมุมอร่อยของไอนะคะ วันหยุดนี้นะคะ ไอก็เลยจะมาทำเมนูแซ่บๆนะคะ ชวนน้ำลายสอนะคะ ก็คือตำป่าค่ะ ก็ไปดูวัตถุดิบนะคะ แล้วก็ขั้นตอนวิธีการทำกันเลยค่ะ ไปค่ะ วัตถุดิบนะคะ ก็จะมีน้ำปลาร้าต้มสุกค่ะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ มะละกอค่ะ แล้วก็เครื่องนะคะ ก็จะมีพริกแล้วก็กระเทียมนะคะ มะนาวค่ะ มะเขือเจ้าพระยานะคะ หรือว่าภาษาชาวบ้านก็คือมะเขือเปราะนะคะ มะเขือเทศค่ะ ถั่วฝักยาว ผักชีฝรั่งนะคะ แล้วก็เม็ดกระถินนะคะ แล้วก็จะมีขนมจีนด้วยค่ะ ผักกาดดองนะคะ ไหลบัวค่ะ น่าจะไหลบัวใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือไม่ค่อยแน่ใจนะคะ แล้วก็ผักกระเฉดนะคะ ค่ะ ก็ไปดูขั้นตอนวิธีการทำกันเลยค่ะ ไอก็จะมาทำการสับมะละกอก่อนเลยนะคะ ไอก็ปาดหัวนะคะ ปาดท้ายแล้วนะคะ แล้วก็นำเมล็ดออกแล้วนะคะ ไอก็จะมาเริ่มการสับเลยค่ะส่วนใหญ่ไอจะไม่ค่อยสับนะคะ เพราะว่าไม่เก่งสับนะคะ แต่ว่า เออตำป่านี้นะคะ ไอก็แบบว่าอยากได้รสสัมผัสการสับนะคะ ส่วนใหญ่ไอจะใช้เป็นขูดหมดเลยนะคะ ก็เลยจะไม่ค่อยเก่งสับสักเท่าไหร่ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็จะมีตกหล่นบ้างนิดๆหน่อยๆก็ได้แล้วนะคะ เส้นมะละกอสับของเรานะคะ ไอก็จะนำไปน็อกน้ำเย็นเอาไว้ก่อนค่ะ เพื่อให้เส้นนะคะกรอบนะคะ ค่ะ ก็มาเริ่มการตำกันเลยค่ะ ไอก็จะใส่พริกแห้งแล้วก็กระเทียมลงไปเลยนะคะ พริกแห้งเอาเป็นความเผ็ดตามใจที่เราชอบได้เลยนะคะแล้วก็น้ำปลาร้าลงไปเลยนะคะ ใส่ไปเท่านี้ก่อนค่ะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวลงไปเลยค่ะ ใส่ มะนาวลงไปเลยค่ะ เติมผงนัวนิดหน่อยค่ะ ใครไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าใส่นัวอร่อยแน่นอนค่ะ
ตามด้วยถั่วฝักยาวเลยค่ะ จริงๆจะตำหลังจากที่ตำ เอ่อ พริกกับกระเทียมก็ได้นะคะ ถ้าอยากชอบแหลกๆ แต่ว่า เอ่อ ตามใจชอบนะคะ แต่ว่าไอชอบแบบว่าไม่แหลกมากก็เลยจะตำตอนนี้นะคะ
แล้วก็ตามด้วยมะเขือเจ้าพระยาเลยนะคะ ตามด้วยมะเขือเทศลงไปเลยค่ะ ไอ้ก็จะตามด้วยผักกาดดองลงไปเลยนะคะ แล้วก็ไหลบัวลงไปเลยค่ะ ตำป่าของเรา ตามด้วยผักกระเฉดเลยนะคะ แล้วก็ผักชีฝรั่ง คั่วเลยค่ะ แล้วก็เพิ่มเติมนะคะ ต้องใส่หน่อไม้ไปด้วยนะคะ มาตามชอบได้เลยนะคะ ก็ใส่เส้นขนมจีนไปได้เลยค่ะ ตามด้วยมะละกอค่ะ ตำให้เข้ากัน เป็นอีกตัวที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือหอยค่ะ ไอจะลวกแล้วก็หั่นบางๆเอาไว้นะคะ ตำป่าต้องมีนะคะ สุดท้ายนะคะ ตามด้วยเม็ดกระถินเลยค่ะ โรยไปเลย แซ่บนัวมันมากนะคะ ก็ไปดูจัดจานกันเลยนะคะ น่าทานมาก ก็มาจัดจานกันเลยค่ะ โรยหน้าด้วยเม็ดกระถินที่มีอยู่ ถ้าถูกใจคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอซ์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ